นะครับทุกท่าน นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสิ่งไม่ดี ก็ขอให้มัน ไปกับปีเก่านะครับก็ให้กับพี่น้องนะครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับกับครอบครัวและก็ ทุกท่านนะครับที่มาร่วมแล้วก็อยู่ทั้งบ้านนะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับก็อย่ามาเบียดเบียน นะครับสิ่งสำคัญก็คือ ร่างกายและว่าคนเราไม่มีโรคก็คือเป็นลาภอันประเสริฐนะครับให้พี่น้องทุกคน นะครับพบสิ่งดีๆนะครับในปีต่อๆไปแล้วก็ ตลอดไปนะครับให้มีความสุขความทุกคนทุกท่านครับผม
สาธุ
กับทางท่านผู้นำนะครับท่านผู้ใหญ่สมหมายปุณทองผู้ใหญ่หมู่ที่9บ้านดอยสังตะวัน ครับก็มองดูเวลาก็ยังเหลือเวลาพอสมควรนะครับ และลำดับต่อไปนะครับให้ทาง หน่วยงานจากเทศบาลเนาะนะครับเรียนเชิญสรินทร์รัชชาติบนตรีวีรกุลครับให้ท่านได้ เป็นทางท่านอาวุโสนะครับและก็เป็นตัวแทนทางเทศบาลตำบลขุนหาญ